สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ คลิปนี้เป็นความรักนะความสัมพันธ์ของเอ่อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกรกฎนะคะก็ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมเนาะนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้หมดเลยเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวพลังงานสลับกันได้ตลอดเวลานะคะก็เลือกดูเอาเนาะใครอะไรดีรับไปอะไรดีไม่ไม่ดีอะไรไม่ดีปล่อยผ่านนะเอออาจจะลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะอะไรดีไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาอยากเรียนอ่านไพ่นะคะก็แอดไลน์มาเหมือนกันเนาะเพราะรับสอนอ่านไพ่ตัวต่อตัวค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะนะขอดูหน่อยว่าอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะในช่วงที่ผ่านมาชาวกรกฎความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ The Hangman The Hermit นะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบ โอ้อุปสรรคเยอะนะคะอุปสรรคเยอะบางคนมีพันธะผูกขาอยู่แล้วมีราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคนที่ชอบคนที่รักสันโดษเป็น introvert นะคะเป็นครูเป็นคนที่ชอบคอยให้แนะคำแนะนำคนอื่นแต่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะนั่นก็อาจจะเป็นชาวราศีกันได้ด้วยนะคะทีนี้ เอ่อปัญหาของความสัมพันธ์ไม่ค่อยคืบหน้าค่ะเพราะว่าคุณอาจจะไปคบกับคนที่เขาแบบเออมีโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความมั่นคงการเงินนะคะปัญหาของความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าและว่าอาจจะมีคนที่คุณไปเกี่ยวข้องเนี่ยหรือตัวคุณเนี่ยที่มันไม่ชัดเจนมันไม่คืบหน้าเพราะว่ามีพันธะผูกขาไว้นะมีพันธนาการบางคนจะคบจะเออคบคนใหม่แต่ก็ยังเลิกกับคนเก่าไม่ได้นะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะไปคบกับคนไปคุยกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะคะทีนี้ความสัมพันธ์น่ะมันก็เหมือนกับคนนึงรู้ปัญหาทุกอย่างแต่แก้ไม่ได้อีกคนนึงก็ไม่พร้อมเดินหน้ายังยังแบบเออ The Hermit อะเหมือนคนที่แบบฉันยังเออกลัวและกังวลกับกับการที่จะต้องทิ้งความโสดไปนะฮะเออมันมันมันดูน่ากลัวนะเขาอาจจะเคยมีประวัติหรือว่าตัวคุณเนี่ยเคยอาจจะมีประวัติแล้วมันมันก้าวไปไม่ได้แต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็ยังเหมือนกับอ่ะประคองกันไปนะประคองกันไปมาจาก step หนึ่งขึ้นมา step สองละก็แต่ว่าก็ยังก็ยังแบบทุลักทุเลในความสัมพันธ์อยู่ค่ะนะก็คือเหมือนเหมือน ต่างคนต่างรู้อะค่ะว่าเออการคืบหน้าของความสัมพันธ์อะมันไปได้ยากนะคะแต่ก็ยังมีหวังกับอนาคตที่จะแบบยังพูดคุยกันยังสานสัมพันธ์ไปนะขอดูหน่อยค่ะนะเดือน เดือนเมษาเนี่ยพลังงานของชาวกรกฎห้าใบแล้วก็พลังงานของ คู่กรณีของคุณเนี่ยห้าใบนะคะขอดูหน่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับเอ่อ เขาเรียกอะไร เอฟ ซี เก่าๆเนาะนะคะ เอฟ ซี เก่าๆที่ติดตามนะหมอพลอยมาตั้งแต่แบบนานมากๆนะคะยังกลับมารับชมเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนาะ ไม่ลืมกันจริงๆนะคะขอดูพลังงานของตัวคุณค่ะชาวกรกฎประจำเดือนเมษาห้าใบได้ไพ่ห้าถ้วยเจ็ดไม้เท้าควีนถือดาบเก้าดาบ Wheel of Fortune นะคะตัวเขาค่ะสามถ้วย สิบดาบ หกไม้เท้า เด็กถือดาบความสัมพันธ์ของพวกคุณสองเหรียญมามาเก็บมามากับกับกันอยู่มามาหายหายอ่ะเออก่อนหน้านี้นะที่เกิด The Hangman ขึ้นใบแรกแปลว่ามันเคยเกิดปัญหาอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าไม่ได้นะ เกิดการห่างกันไปแยกย้ายเงียบหายกันไปพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยหรือบางครั้งในช่วงเวลานั้นมันอาจจะมีการบล็อกกันไปเดือนนี้นะคุณจะรู้สึกแบบ เครียด เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาไปรู้อะไรมาไม่รู้หรือไปทำอะไรไว้ก็ไม่รู้แต่คุณอะเหมือนกับรู้สึกว่า คุณเสียใจอะอยากกลับไปแก้ไขมันไม่น่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นเลยเดือนนี้คุณจะรู้สึกแบบนั้นแล้วความรู้สึกคือ ปิดกั้นปิดกั้นตัวเองหรือ ความสัมพันธ์มันถูกปิดกั้นนะคะความคิดคุณอะมันคือการบล็อกค่ะบล็อกทางความคิดก็ได้ว่าหรือว่ากำลังคิดเรื่องที่เขาบล็อกเราหรือเราจะบล็อกเขาดีอะไรเงี้ยค่ะมันคือการปิดกั้นและมองอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจและพยายาม คิดนะคะที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างพยายามคิดที่จะทลายกำแพงของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดือนนี้ปัญหาเยอะเพราะอะไรเจอเจ็ดไม้เท้าคุณถืออยู่ไม้เดียวอีกหกอันมาเป็นกำแพงให้คุณต้องฝ่าฟันฮะคุณจะค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่า จิตใจเข้มแข็งนะคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเจออะไรมาเยอะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะฉันพร้อมสู้มาเยอะฉันแน่ฉันเก่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคนที่เจอปัญหามามันเหมือนมีภูมิคุ้มกันละนะคุณมีภูมิคุ้มกันช่วงนี้คุณจะแบบ เออก้มหน้าก้มตาบางทีอยู่คนเดียวนะมีอารมณ์เหมือนอาจจะต้องระวังโรคซึมเศร้าอาจจะต้องระวังโรคเออเขาเรียกว่าอะไรความเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะ introvert ห่างๆผู้คนนะเพราะอะไรเพราะว่าคุณเหมือนเจอปัญหามาเยอะคุณเริ่มหันข้างแล้วไม่อยากรับรู้เรื่องใครไม่อยากทำอะไรในเดือนนี้นะ เพราะว่าอดีตก็เจอมาแล้วนะอดีตอาจจะเจ็บป่วยไข้หรือเศร้าหรือว่าเก็บตัวมาแล้วพักหนึ่งเดือนนี้คุณจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตา นะคุณจะปล่อยอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเป็นก็เป็นไงคุณไม่คุณไม่เงยหน้ามาสู้เลยแต่ว่าถามว่าจิตใต้สำนึกคุณคุณโอเคไหมกับจิตใต้สำนึกที่คุณคุณก็ไม่ได้แบบ จะยอมทั้งหมดนะแต่ว่าอารมณ์ของความรักอะความรู้สึกความอ่อนไหวมันมีดังนั้นก็ปล่อยให้มันหมุนเวียนตามโชคชะตาไปแล้วกันนะถึงแม้ว่าเหมือนอยากจะสู้อะแต่มันก็แบบโอ้สู้สู้แล้วมันหนักมันก็วางวางมันบ้างอะไรเงี้ยทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะ พลังงานของเขานะได้ไพ่สามถ้วยค่ะโอ้ช่วงนี้เขาอาจจะแบบพบปะเจอเจอผู้คนเนี่ยพบปะเจอเจอผู้คนไปเลี้ยงไปสังสรรค์ไปเจอไปเจอใครแต่ความคิดเขาถึงแม้ว่าข้างหน้าแบบหน้ายิ้มอะอารมณ์ยิ้มเจอเจอนะ แต่ในใจเขามีความเครียดนะหรือนะคะอีกประเด็นหนึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาอาจจะมีคนพูดคนคุยเออเรากับเขาอาจจะบล็อกหรือเงียบกันแต่เขาก็จะมีคนพูดคนคุยแต่ความคิดเขา มันเศร้านะคะมันเศร้า มันมันเสียใจมันเจ็บใจมันมันมีความทุกข์อยู่เพราะอะไรนะเขาเจอกับ เขารอมั้งจิตใต้สำนึกมันเป็นลักษณะของรอให้ปัญหามันพ้นผ่าน หรือรอการกลับมาของใครสักคนหนึ่งนะคะการกลับมาของใครสักคนหนึ่งหรือให้พ้นผ่านปัญหาช่วงนี้ไปเนี่ยถึงว่าจะยิ้มไปกินนู่นไปกินนี่ไปเจอคนคนนู้นคนนี้แต่ในใจมันก็เศร้านะความคิดคือแบบโอ้เหนื่อยมันมันทุกข์อ่ะมันเจ็บอะไรอย่างนี้หรือว่ามันเหงาอะไรแบบนี้นะเอออารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเพราะว่ารอให้ปัญหาที่เขากำลังเป็นอยู่นี้ผ่านพ้นไปหรือรอให้ใครคนหนึ่งกลับมานะฮะทีเนี้ย ไพ่อดีตมันเหมือนคำพูดค่ะใช้อารมณ์เขาอาจจะมีปัญหากับคนอายุน้อยหรือนะคะ ใช้คำพูดนะฮะคำพูดเหมือนเด็กคำพูดด้วยอารมณ์เหวี่ยงออกไปเห็นไหมคุณก็เครียดเขาก็เหมือนใช้อารมณ์นะหรือว่าไม่ตัวคุณก็เขาเนี่ยนะไพ่บอกว่ามันเหมือนมีคนสักคนหนึ่งนะเขาอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นพูดพูดกับเขาหรือเขาพูดกับคนอื่นก็ได้อารมณ์แบบใช้อารมณ์อะค่ะ ในอดีตนะฮะอ๋อแนวโน้มนะฮะที่แนวโน้มของเขานะช่วงนี้เขาก็จะเหมือนกับว่าพยายามประคับประคองตัวเองนะพยายามประคับประคองตัวเองอาจจะต้องเจอผู้คนเยอะแยะเขาก็เลยเขาก็เหมือนพยายาม พยายามทำตัวให้มันเหมือนกับ ปกติที่สุดนะคะปกติที่สุดแบบ ถึงแม้ในใจมันจะเหงาในใจมันจะแบบมีเรื่องให้เครียดมีภาระมีอะไรต่างๆเขาก็จะพยายามประคองแล้วก็อาจจะไปโฟกัสที่การเงินด้วยเพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะต้องหมุนเงินเยอะนะฮะทำอะไรเยอะในเดือนเดือนเดือนเมษายนนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็อ่ะคุณที่มีต่อเขาก่อนนะชาวกรกฎขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยฮะ ขอดูหน่อยว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวกรกฎ ควีนถือดาบมาแล้วนะฮะนี่ก็ดาบนะนี่ก็ควีนถือดาบนะสองใบเลยนะอืมเนาะ อันนี้เป็นจิตใต้สำนึกคุณและอันนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันก็จิตใต้สำนึกนั่นแหละนะฮะใบเดิมสี่เหรียญ หนึ่งถ้วย คุณเหมือนรู้สึกว่ามองเขาทะลุปุโป่งมองเห็นปัญหาที่มันมีนะคุณเองก็รู้ว่าเขาเองก็รู้สึกคุณแล้วทิ้งตัดคุณออกไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ความรักที่เป็นหนึ่งเดียวเลยเนี่ยความรักที่เป็นหนึ่งเดียวเลยเขาก็ให้คุณไม่ได้เห็นไหมคุณก็อยากได้ความรักที่มันเป็นหนึ่งเดียวนะแต่เขาก็เลือกที่จะมีหลายๆอันหรือทำอะไรที่มันยังแบบ เขาเรียกอะไรเปิดอกรับอยู่อันเดียวถ้าเขารับไปอันเดียวอ่ะมันโอเคนะแต่ตอนนี้คือเขากำลังเลือกเขากำลังไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้นะจะเป็นยังไงแล้วก็ ตัวคุณก็มองทะลุปลุโป่งค่ะคุณรู้สึกว่าเขายังเห็นแก่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะแบบ ทำอะไรให้มันชัดเจนอ่ะเขายังอยากอยากจะเลือกหรือยังอยากจะใช้ชีวิตใน safe zone ของเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่อ่ะคุณก็รู้นะฮะอืมนั่นแหละคุณก็มองว่าคุณมองเขาทะลุปลุโป่งแล้วกันนะฮะก็คืออาจจะยังต้องรอต่อไปนะคุณก็หวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะเห็นว่าเออคุณจะได้รับรู้ว่าเขาเออเปิดใจแล้วนะคุณรออืมมันก็รออย่างเงี้ยค่ะคุณอยากได้ ความรักที่เป็นหนึ่งเดียวนะอืม มาดูสิ แล้วเขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับเขานะชาวราศีกรกฎเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีกรกฎขอดูหน่อย แปดดาบ เก้าถ้วย judgment เออเอานะจะแปลให้ฟังทีละใบนะ เขาบอกว่า เขาอะ ยังไม่พร้อมที่จะถูกผูกมัดอะค่ะ นะเขายังรักอิสระนะเก้าเนี่ยแปลว่าคนพูดเก่งคุยเก่งนะคือคนคนแบบมีเสน่ห์ในการพูดนะ นะฮะเขายังไม่พร้อมที่จะถูกมัดเขายังอยากใช้ชีวิตหรือหาโอกาสอะไรให้กับตัวเองไปก่อนนะฮะเขายังอยาก เป็นอย่างนั้นนะเขารู้ว่าคุณต้องการได้รับฟังคำที่เขาจะพูดออกไปว่าเออพร้อมที่จะเป็นครอบครัวนะถ้าครอบครัวมันเป็นสิบไงนะฮะเออแต่เขายังไม่พร้อมผูกมัดไงเขาขอเป็นเก้าฉะนั้นเขาบอกว่าคุณเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร เขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณต้องการคืออะไรคุณอาจจะเคยทะเลาะกันเรื่องนี้หรือพูดถาม ถามคุณอาจจะเคยถามเขามาหลายรอบแล้วเนี่ยแต่เขาก็คิดว่าคุณน่าจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรนะเพราะว่าเขาว่ามีความอิสระเขายังไม่พร้อมผูกมัดเขายังพร้อมที่ยังอยากจะได้โอกาสดีๆหรือหาอะไรที่มันทำให้ชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็รู้ว่าคุณต้องการรับฟัง สิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งคำพูดที่ชัดเจนออกไปนั่นเองแต่ว่าให้เอาจริงๆเขาก็ยังไม่พร้อมนะคะอืมเนาะ อ่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ เด็กถือเหรียญตัวคุณนะคะอ่าระหว่างคุณกับเขาตัวเขานะคะจิตใต้สำนึกคุณ จิตใต้สำนึกเขาเอาอีกแล้วนะนะฮะเอาอีกแล้วนะเออมันเป็นลักษณะของคุณน่ะความสัมพันธ์น่ะมันอยู่ที่แบบเริ่มอ่ะเนี่ยเริ่มอ่ะแต่ใจคุณอ่ะมันมาแล้วอ่ะมันเกินเริ่มแล้วอ่ะแต่สถานะมันอยู่ทางเริ่มนะฮะมันอยู่สถานะมันอยู่แค่เริ่มแต่ใจอะไปแล้วเพราะว่าเราคุยกันมาพักหนึ่งแล้วระหว่างพวกคุณจะมีการพูดคุยกันนะจะมีการสื่อสารแต่ให้ดูเขาเนี่ยจะมีการสื่อสารเพราะว่าเดือนนี้เขาเองก็แบบเหมือนจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์อาจจะได้พูดได้คุยกับผู้คนนะหน้าที่เขานะเดือนนี้เขาอาจจะต้องรับภาระงานหนักหรืออะไรแต่บอกได้เลยนะคุณกับเขาก็อาจจะยังได้สานสัมพันธ์เห็นไหมเขามีเก้าคุณมีหนึ่งก็อาจจะแบบเออไปบวกกันเป็นสิบเป็นครอบครัวแต่ว่าให้ดูในสถานะที่ใบนี้เขายังพร้อมที่จะโสดแล้วก็หาเงินแต่ก็ให้ความสำคัญกับคุณนะในเดือนนี้อาจจะได้พูดได้คุยกันแต่คุณอ่ะจะปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปในแบบโชคชะตาแล้วแหละแต่ว่าถ้าถามว่าเออความสัมพันธ์นะคุณเหมือนจะแบบเออทำให้อยู่ระดับหนึ่งยังคุยกันระดับหนึ่งแต่ใจอ่ะมันไประดับสองแล้วนะถ้าเต็มสามนี่แปลว่าจะแต่งงานกันแล้วนะฉะนั้นเขาเองก็จะมีภาระเยอะมีการประคับมีการหมุนเวียนเกินเงินนะต้องทำงานหนักฉะนั้นเขาอาจจะมาเล่านะจิตใต้สำนึกเขาต้องการเงินนะเขาอาจจะมาระบายความทุกข์หรือมาพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะในเดือนนี้อาจจะสื่อสารแต่จะบ่นในเรื่องของความเหนื่อยในเรื่องของการงานนะอาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ก็จะมีการพูดคุยในแบบเออ support ความรู้สึกกันนะคะในเดือนนี้เนาะนะชาวถามว่าทะเลาะกันไหมอาจจะมีบ้างนะเพราะว่าตรงกลางคือเด็กถือดาบอาจจะมีอารมณ์นิดๆหน่อยๆหรือพูดแบบเนาะนะมีพูดแต่ว่าไพ่เหรียญมาเยอะก็อาจจะต้องระวังนะเราก็หนักแน่นกันหน่อยนะเพราะไพ่เหรียญมาก็คือคนหนักแน่นนั่นแหละก็เตือนว่าเออนะอาจจะมีทะเลาะแต่เห็นไพ่เหรียญมาแล้วก็อาจจะว่าเออยังมีความหนักแน่นกันอยู่บ้างเพราะเป็นไพ่ธาตุดินนะคะก็ระมัดระวังในการพูดหรือสื่อสารกันก็แล้วกันเดือนหน้าก็มีเกณฑ์เชื่อมโยงกันอาจจะมาระบายความทุกข์เอออะไรให้กันฟังนะคะก็แต่ใจในเดือนนี้คุณน่าจะปล่อยทุกอย่างให้แบบเออหมุนเวียนไปมันจะเป็นยังไงก็ตามโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ารักไหมนะไปแล้วละใจอะรักเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะมาดูอะค่ะมาดูไพ่เตือนนะไพ่แนะนำนะ รู้จักใช้ความอ่อนน้อมนำสู่ความสำเร็จนะคะนั่นแหละนะการพูดคุยนะก็ เข้าอกเข้าใจนะเข้าอกเข้าใจรับฟังแล้วก็อย่าพยายามใช้อารมณ์นะคะใช้อารมณ์ปุ๊บทุกอย่างจะแบบดับเหมือนติดสวิตช์ไฟเลยฉะนั้นเราก็ใช้ความใจเย็นนะอ๋อ ค่อยๆพูดค่อยๆสืบแล้วเราก็ค่อยๆถาม เออค่อยๆถาม แอบถามไปทีละนิดแล้วกันในความรู้สึกมันก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นแต่ถ้าเราแบบแบบ ต้องการเลยชัดเจนว่าเราถามคำนี้แล้วต้องได้คำตอบเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้ความ อ่อนน้อมพูดอ่อนๆนุ่มๆนะเออความอกเข้าเข้าอกเข้าใจนะคนคนทุกข์ก็จะระบายให้คุณฟังปัญหาที่คุณอยากรู้เขาทำอะไรเขาเป็นยังไงเขาหายไปไหนคุณก็จะค่อยๆได้รู้ฉะนั้นก็ค่อยๆนะคะมาดู ไพ่ทาโร่บ้างค่ะ อืมนะคะไพ่ทาโร่การง้อกันไปง้อกันมาพวกคุณมันจะอยู่ในสถานะของอะไร เริ่มต้นอยู่เรื่อยอะนะคะเนี่ยเดี๋ยวก็งอนกันแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็กลับไปสู่สภาวะเดิมๆเนี่ยเริ่มเริ่มแต่มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะ ถึงเวลาที่ถ้าเราเข้าใจกันจริงๆแล้ววันนั้นอะ คุณรอเวลานิดนึงถ้าเกิดว่าคุณ เนี่ย ค่อยๆศึกษาเรียนรู้โดยไม่รีบร้อนไม่เพลียงพล้ำนะกับคนคนนี้นะคะวันหน้าคุณอาจจะได้ก้าวเข้าไปถึงวันที่คุณต้องการก็ได้นะคะฉะนั้นเขาบอกว่าใจเย็นอาจจะต้องมีง้อกันบ้างกลับมาเริ่มกันบ้างรับฟังกันบ้างอะไรบ้างถึงวันหนึ่งนะคะ ปัญหาที่คุณเจอมันจะถูก ถอยอ่ะเหมือนเราเดินก้าวหนีมันผ่านมาได้อะค่ะนั่นแหละก็คือวันนั้นอาจจะมาถึงต้องใจเย็นนะคะต้องใจเย็นกับความสัมพันธ์ให้มากๆเมื่อเรารู้สึกดีกับใครสักคนเขาก็รู้สึกดีกับเราโดยที่เขาไม่ได้มีใครและเราไม่ได้มีใครอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะถึงเวลาที่ เราสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นของเรานะคะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะเขาก็บอกแล้วว่าเออวันหนึ่งคุณอาจจะได้รับความสำเร็จนั้นก็ได้ถ้าคุณตั้งใจจริงๆวันนี้คุณอาจจะบอกว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตานะคะปล่อยเป็นไปตามโชคชะตาแต่นะคะถ้าคุณนะคะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขแล้วก็เอาหนึ่งถ้าคุณเรียนรู้แก้ไขคนนี้เขาใช่มันก็ใช่ค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าคนนี้ไม่ใช่ละเหนื่อยอย่างเดียวคุณก็น่าจะน่าจะก้าวออกมาค่ะหกไม้แปลว่าคุณก็ควรจะก้าวออกมาซะนะคะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเอออย่าเอาใจไปผูกกับคนที่เขาแบบไม่พร้อมจะตั้งอนาคตกับเรานะคะนั่นก็คือไพ่อยากบอกคุณนะชาวราศีกรกฎขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ